ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว้ให้รีบคืนไฟไปไม่สนใจเอาความเลย ชัดชัดชัดใครว่าขโมยไฟไปชนแค่คิดเป็นปืนไปคงไม่อาจปืน ชัดชัดชัดใครรักรีบเอามาคืนถ้ารู้ตัวเป็นโดนปืนรีบคืนแล้วไว้ โอ้ท่านผู้พิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าไฟกระตา รีบคืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว้ให้รีบคืนไฟไปไม่สนใจเอาความเลย
สมน้ำหน้าควายหาย
กูว่าแล้วเนื้อเพี้ยนๆอยู่
เอาสนุกกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมในจังหวะสามชาตินะกับเขมรไล่ควายเลยแล้วกันจากพ่อสุรพลสักผลงานเพลงนะครับผม
เราเจ้านาอยู่กับไฟพอหมดงานไทยเราจุกปุกไฟเข้าบ้าน พออาบน้ำไฟสำราญแล้วเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงลำวง เราชาวนาสุขสบายขึ้นค่ำเดือนไงเราขี่ลำไฟลองส่ง เฮ้ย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 ทั้งกินทั้งกองทองมงจะเชิญงงลำวงใจเพลิดเพลินใจ ละแม้นใครช้ามันน่าวัวเราะจะยอมพวกเราไปได้ ลมเย็นเย็นล้อมคำเมนไหลควายแปลกใจควายมันไม่อาทร เจอคำงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายยังไม่ได้อายคำคอน จนช่างฉันใจไว้ก่อนละโอแม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย เราชาวนาสู้สบายขึ้นข้ามเดือนงายลูกขี่หลังไฟลองส่ง เจ้ากินทั้งกองทองมงใจเทมงลำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้ใครถามมันน่าหัวเราะจะยอมพวกเราไปได้ ลมเย็นเย็นล้อก็ไม่ไหลไป แปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคำงอนก้อนว่าคนว่าโง่เป็นควายยังไม่นึกอายคำคอน จนฉันยังใจไว้ก่อนละโอแม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย มันยาวไปไงวะ
โอ้โห ยังไงนะ มันไม่ยาวหรอกเอ๊ะ
ตัดท่อนซะเลย
ใครก็ได้เอาไอเด็กคนนี้ลงไปเล่นข้างล่างทีเดียวไม่ฉีดน้ำอยู่ข้างบนอยู่ได้แหม โอ้โหก็พากันไปนะฮะในบรรยากาศย้อนยุคนะครับผมนะฮะรอบพาผลงานเพลงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ อ้าวนางรำกูเล่นน้ำซะแล้ว เดี๋ยวก่อนนะพี่ใครเป็นคนแจกปืนฉีดน้ำเนี่ย มาเล่นกันบนเวทีเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะจับทุ่มน้ำให้
น้องๆอย่ายิงนางรำนะในเสื้อเปียก ถ้ายิงก็ยิงขาเลย
นะครับผมนะน้องๆคงไม่ต้องยิงแล้วมันยิงกันเองแล้วเนี่ย ครับผมนะชื่นชอบผลงานเพลงอะไรนะครับผมนะร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับเขียนขึ้นมาขอได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสตริงนะครับผมนะหรือว่าบรรยากาศย้อนยุคนะฮะลูกทุ่งนะครับผมนะ ร่วมสนุกกับพวกเราได้ทางด้านเวทีเรายังว่างนะครับผมน้องๆนางรำเราเหงานะครับผมนะ พวกพี่ๆนั่งดูอย่างเดียวเลยนะครับผมนะอันนี้กิจกรรมเราก็ยังอยู่ไหมเอ่ยครับผมนะสาวน้อยตกน้ำ โอ้ ไม่อยู่แล้วแหละสาวน้อยตกน้ำนะสงสัยปอดจะบวมเลย เอานางรำคนไหนว่างอะไปเป็นสาวน้อยตกน้ำคนหนึ่งดิ น้องน้ำตาลว่างไหมอุ้ย น้องน้ำตาลยิงแม่นด้วยยิงโดนเป้าอีกหาก เดี๋ยวเราสลับสับเปลี่ยนนะครับในโลกสมัยบ้างแล้วกันนะครับในรอบนี้แล้วกันนะครับผมนะมาในผลงานเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจัดสมสารให้แล้วกันนะฮะยามแล้วก็นมโต มิวสิกเลเวอร์ต่อด้วยคำแพงนะครับผมนะฮะเราพาผลงานเพลงนะฮะในรอบโลกสมัยนะครับผมนะ อ่ะมือกลองพร้อมแล้วไปกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ ผลงานเพลงเก่าๆจากพี่เสกโลโซเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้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 อ้าว คนไหนโยกได้โยกเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ถ้าไม่กล้าขึ้นเวทีนะครับผม
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เราฟังแล้วเมื่อภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคลายได้อยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลง ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอ ส่งยิ้มมา โอ้ย มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
โยกได้โยกเลยแล้วกันนะครับผมนะข้างล่างก็ได้นะครับผมนะ อยู่ในบรรยากาศต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยแล้วกันนะครับผม
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้า ตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
สนุกกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะรามเลยกันยามเลยแล้วกันนะครับผมนะจากรามนูนเลยแล้วกันนะครับ
เมื่อมองฟ้า